แรงๆเลย แกนที่เราใช้ส่วนมากจะใช้แกนเบอร์สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า แต่ถ้าอยากให้ผมหยิกมากใช้สิบห้า สิบเจ็ด และก็สิบเก้าก็พอ แต่ถ้า ต้องการผมเป็นวอลลุ่มใช้สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบสอง อ่า มาดูการดัดผมกันนะคะ เราจะให้ผมหยิกตรงไหนนะคะ เราก็ฉีดน้ำตรงนั้นนะคะ อาหารผมค่ะ ตัวบำรุงนวดไปค่ะ นวด นวดนวดไปนะคะ ต้องให้ชุ่มนะคะ ให้เปียกค่ะ ถ้าไม่เปียก ผมจะไม่หยิกนะคะ ข้างบนเนี้ยพี่ส่วนมากพี่จะใช้แกนสิบเก้า แต่ถ้า ลูกค้าไม่ต้องการที่จะ ให้ผม หยิกมากให้ใช้เบอร์ยี่สิบสองนะคะ แกนเบอร์ยี่สิบสองค่ะ ดัดเป็นรูปตัว เอส นี่นะคะ ให้แกนเกยกันนิดนึงนะคะ นิดนึง เอาด้านเหลืองๆนี้เข้าข้างในนะคะ เพื่อเก็บความชุ่มชื้นค่ะ ใช้ปิ่นปักนะคะ กันรอยหักค่ะ มาช่อต่อไปค่ะ หวีผมให้เรียบตึงนะคะ ถ้ายืน ถ้ายืด ยืดโคน แล้วก็ดัดปลายด้วย พอเป่าผมเสร็จ เราก็หนีบนะคะ หนีบให้ผมเนี่ย ตรงเนี้ยตรงค่ะ แล้วก็มาม้วนแกน หวีค่ะ ใส่ตัวบำรุงมากๆนะคะ ใช้ปิ่นปักนะคะ เพื่อไม่ให้มัน หัก มีรอย เราพันแกนนะคะ เปิดแล้วค่ะ พี่น้องจะใช้อุณหภูมินะคะ อ่า อันนี้ผมแข็งแรงจะใช้หนึ่งร้อยสิบองศา แล้วก็ จะพักแรกนี่จะใช้เวลา สิบนาทีนะคะ แล้วก็พักอีกห้านาที แล้วก็ต่อด้วยไฟอีก ยี่สิบ อีกสิบนาทีค่ะ มาดูกันค่ะ จะสวยไหมคะ ถึงวิธีการโกกกันนะคะ ถ้าดัดปลาย ก็ แกะแกนออกให้หมดนะคะ แล้วก็ลบรอย ที่เราลบรอยที่รอนผมนะคะ พอลบรอยเสร็จแล้วก็พัน เอาให้เย็นก่อนนะคะ ผมแกะแกนที่ดัดออกให้มันเย็นก่อนแล้วก็ค่อยโกก คือสมมุติว่าถ้า ยืดโคนดัดปลาย เราก็จะ ใส่ครีมยืด ตรงที่ ยืดตรงแล้วก็ใช้น้ำยาโกกดัดที่ตรงที่ เราจะดัดให้หยิกนะคะไอ้ตรงที่เราดัดให้หยิกนี้ถ้าเราไม่มี ไม่มีแกนแบบฝรั่งเขาเนี่ยเราก็ใช้แกนเด็ดดัดเบาๆนะคะแล้วก็จุ่มที่รอนปลายผมนะคะ แค่นี้รอนก็จะสวยค่ะ แรงๆเลย เดี๋ยวนะน้องลงนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูใส่หัวเลยหนูใส่หัว
ไม่กระดิกเลย
สวยอือหือสะบัดเต็มที่แล้ว โอ้โหสวย เดี๋ยวนะน้องลงนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูใส่หัวเลยหนูใส่หัว
ไม่กระดิกเลย
สวยอือหือสะบัดเต็มที่แล้ว โอ้โหสวย แรงๆเลย